ได้ปะฝากไว้ให้คุณเลิน2 อัน เออบรรยากาศได้
แม่หนูบอกว่าหนูเอาคนใจมาไงคะ
มันแต่แล้วหวัง
ไม่เป็นไรค่ะกินไปก่อนได้เลยค่ะ
จะไปเอาอะไร ไอเนี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อจะยกมาไว้ฝั่งนี้มันเกะกะ
สงสัย
อืม
แต่รถแม่
ได้เลย
ปลาร้าบอง
ปลาร้า
กินกันเนี้ย
เออว่าแต่เออถ้าผักสดๆมันกินมันก็อร่อยเนาะ เต็งลองชิมสิกินโชว์สิ กินแบบตะกะตะกามกินแบบไม่เคยพบเคยเห็นอ่ะเผื่อจะดัง
เหรอ เต้ต้องรีวิวกินตาย
อืม บ้าฉันกินอะไรก็อร่อย ไม่น่า
โอเค
อันนี้ที่เราได้กินวันนี้ก็จะมีกุ้งกะเพราเซเว่นเนื้อทอด เนื้อแดด อันดาหนูชาร์จแบตเต็มยัง
80
ฮะ
80เดินไปตอนเช้า
80 เอออ่ะไปไปกินข้าวกินข้าว
โอ้
นะคะ ลองชิม ผักก่อน นี่ค่ะ
เออเต็งเอาแบบนั้นน่ะ
กินเลยเหรอ
เออ
อร่อยมาก
แม่ยังไม่ทันได้เข้าปากพอ3 วิเลย
อร่อยจริงๆลองชิมไหมลูก
หนูไม่เชื่อหรอก
อร่อยนะดาผักนี่มันผักสด
หนูไม่เชื่อเลย
ปลาร้าเผ็ด
ปลาเผ็ดอ่ะ จะเผ็ดได้ยังไง
เหมือนสุกไหมตาแบบเนี้ย
ไม่รู้แล้ว
อร่อย
อืม
แล้วแต่ไม่กินเหรอ
กินกินเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาละมาละ เดี๋ยวเราดูว่าพี่ต้อมได้อะไรมากิน ชาร์จแบตเตอรี่ เออแปลกวันนี้มาแต่เช้าว่ะ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นในกระท่อมนะมันก็โอเค ตอนนี้มันก็ล่มอันนี้แม่ก็นั่นไว้ให้ ปั๊บ <laughs> ไหนล่ะ ดูว่าจะพากันย่างกะลายลงมา เนี่ย มาอะไรสายแท้ โอ้ก็หน้าหนาวจริงนะลมฝั่งนู้นก็เมื่อเช้าไปคอหอยนาเข้ามา4 ตัวมาปล่อยในสระ ส่วนยาพี่ตายก็นู่น ก็ยังกำลังทยอยตัด
เสร็จแล้วเหรอ
ยังเลยนิดนึง ก็เลยนั่งเล่นก่อน ตึงได้อะไรมา
เขาคิดว่าตัวเองเอาไอ้นี้มาแล้วดีนะเห็นก่อนอ่ะ
ไม่สายนี้เพราะไอตัวปั๊มน้ำมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ทันอยู่ใช่ไหม
ตัวเองได้อะไรมาเนื้อเมื่อคืนกุ้ง
เขา สั่งกะเพรามา
นั่นในรถพี่ตอมหมูตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ UOB อะตั้งนานแล้ว10 ปี11 ปีนะมั้ง <laughs> ไอ้คันนี้ อันดาได้อะไรมา
กะเพราเซเว่น
กะเพราเซเว่น มันไม่กินกะเพราเรา เอานั่งมานั่งฝั่งนี้มานั่งฝั่งนี้มันไม่แดดเนี่ย นี่มานั่งฝั่งนี้นี่ เฮ้ยให้ไปกินบุฟเฟ่ก็ได้ราคาผู้ใหญ่เนาะ อันนี้ของใครของอันดาและของแม่
ของแม่ น่ากินจริง
ของหนูอะไรของหนูก็น่ากินเนี่ยกะเพราก็หอมดีจัง
ของประจำเนี่ย
ก็ถุงก็ใส่ตะกร้าไว้ดีมันจะปิ้ว แม่บอกให้ใส่ตะกร้าไว้ ถุงเอาใส่แต่หาของทับไปดีจะปิ้วเดี๋ยวจะได้พาเก็บขยะรอบหน้า โอ้ย
โอ้ตัดได้เยอะอยู่นะ
เยอะ แต่ว่าไอ้ตรงข้างๆไงเดี๋ยวเขาต้องปิดแอร์แต่เอาของหมดก็ปิดเลยเดี๋ยวไฟมันแบตมันหมดอีก แต่ไว้ข้างๆที่เราเล็มไม่ได้มันก็ต้องนั่นไงมันก็ต้องใช้มีดใช้อะไรตัดไง เอ้ย เด็กป.3 อะไรหนัก30 กิโล
อะไรนะ
อันดาหนักกิโลละ
ไม่รู้
ยกมาทั้งหมด
แม่หนูเปิด
แล้วเต็งเนี่ยเอาไอ้พวกกุ้งพวกอะไรมาไหมหรือไม่ได้มา
เอามาเดี๋ยวตัวเองกิน
แต่ยังไม่กินเราไม่หิว
อ่า
แม่หนูขอดูข้าวแม่หน่อยนะ
กินด้วยกันได้ค่ะไหน ข้าว
ของหนู
หน้าหมู
หน้าหมู
ไหน
โอ้โหไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ
ไม่น่ากินเลย ดูจากหน้าน่า
ข้าว ข้าวที่เซเว่น
เออว่ะ เออแต่ไม่คือไม่เป็นตาไม่น่ากินกะเพรายังเป็นตาอร่อยกว่าเลย
ลองดูก่อนเอามาลองชิมเฉยๆ เอาแล้วเขาให้ช้อนเราแค่หนึ่งเหรอลูก
อร่อย
ให้มาครบอยู่
เอ๊ะ
อันดาระวังไอ้พวกเนี้ยเราเอา อันนั้นเดี๋ยวจะได้เก็บขยะเก็บอะไรกันอีก แต่เอาถุงเนี้ยถุงใส่มันจะมีถุงในนี้อยู่ อันนี้กุ้ง เนี่ยอันนี้ใส่
มีปลาร้าบองตัวเองด้วยนะ ไหนที่เพื่อนตัวเองเอามาฝาก
อร่อย
อร่อยไหมลูก
ของแม่อร่อย
อร่อยก็กินได้เลยค่ะ นี่ปลาร้าบอง
ก็กินกับข้าว หอมมาอย่างดี
นี่ไงตัวเองไม่เอาถั่วพูตัวเองนะ
เออ
นั่นไปดูถั่วพูตัวเอง เออแต่วันนี้บรรยากาศอากาศดี อันดาเพื่อนมาหาหรือเปล่า
ไหน อันนี้คือหมู กินไหมหมูพ่อ
ไม่กินแม่หนูหิวน้ำจัง
นี่ไงน้ำ
อ๋อ น้ำกาแฟ
อยู่หลังรถพ่อ
ไปเก็บศพ อะไร
น้ำ
น้ำอยู่หลังรถเต็งไปเอาถั่วพูไหม
เอาด้วยก็ได้นะ
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยางไงเดี๋ยวรอมีตังค์ไปผ่อนเปลี่ยนยาง มาต้อมแต่ฝั่งนู้นไม่แน่ใจนะว่ามันนั่นไหม
อุ้ยโตเร็วเนาะ
นี่นี่นี่
เพราะว่าเจะพ่อเขาหาเมล็ดไม่เจอแล้วอะ
นี่
นี่เก๋แล้วนะต่ายแบบนี้
เอาแก่มันก็กินได้แต่ยังไม่กินเราจะกิน
ได้ได้ สดๆเลย อุ้ยวันนี้เยอะเนาะรอบเนี้ย
ได้กี่อัน
ได้เยอะอยู่นะ
นี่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 
นี่อีก ไหน
นี่
อันเล็กไม่ต้องไว้
อ๋อ พอมันใหญ่ก็บอกว่าแก่ไปพอมันเล็กเอาไว้
ตายแบบนี้คือเล็กไปมันไม่อร่อย นี่ฝั่งนี้ก็มี เยอะในรอบเนี้ย อาทิตย์นี้เยอะอะ อาทิตย์ที่แล้วมีนิดเดียวเนาะดูดิ สดๆทั้งนั้น
ไหน นี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่นี่มาต้อมนี่ตรงนี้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 เนี่ย
โอ้ นี่อีกเดี๋ยวก็
เต็งก็ลากมันขึ้นมาบนนี้คืนเลยนะ แล้วมันจะพันไปไหนวะเนี่ย
เยอะอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
นี่นี่เออ
<laughs> บัง เออนี่ไงมันเลื้อยไปแล้วตาย กำลังเลื้อย เอได้เยอะแล้วอ่ะพอแล้ว
ได้ยัง หมดยัง
เยอะแล้ว ดาดูลูก ที่เราทำเป็นยำขอบคุณกุ้งสดไง
เอา น้ำเปล่ามาล้างไหม
นี่ไงน้ำเรามีน้ำล้างมือใช่ไหม
เรามาดูมีอะไรกินกันบ้าง
มีกุ้งด้วยนะ
เอาถุงใส่ไหมล่ะ
แป๊บนึงค่ะ
นี่ใส่นี่ก็ได้
คน
โอ้โห
อันนี้ เออแล้วน้ำจิ้มตึงได้ทำไหมหรือไม่ได้ทำ
อืม
อันนี้กุ้งตั้งแต่ไอ้กุ้งเนี่ยเผา
เตียงเผาไหม้ไปหรือเปล่าคะ
ไม่รู้แล้วเตียงบอกเอาแห้งๆเนาะ
<laughs>
อันนี้อะไรนี่
ไอ้ กล่องเปล่า
อ๋อนี่ไงเนื้อ ทอดอันดากินเนื้อทอดไหม
ไม่อะ
กินดีๆจะทำหกไม่เอาช้อนใหญ่กินอันดามันจะได้นั่น
นี่ไงช้อนอยู่
โดย เนี่ย
อืม
เด็กป.3 อะไรจะโตเท่าแม่ละ อันดาอยู่ป.ไหนป.3 หรือป.4
ปสาม
แล้วถ้าเปิดเทอมมาขึ้นป.ไหนป.3 เหมือนเดิมหรือว่าไปป.4
ปสี่
อ๋อถ้าเปิดเทอมนี้ก็ขึ้นป.4 เลย ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่เทอมสองเลย
อ๋อป.3 เทอม2โอ้โหอากาศดี